นา โปรดอภิบาลรักษาพระองค์ท่าน ให้ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล มีพระราชปรารถนาใดจงสัมฤทธิ์เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย ตราบนานเท่านานด้วย มีผู้ทูลพระองค์ว่า มารดาได้จาของพระเจ้า และนำไปปฏิบัติ พระวาจาของพระเจ้า ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเอง และซิสเตอร์เชื่อว่าวันนี้และตลอดไปนะคะ ลูกๆของซิสเตอร์ที่ทั้งเป็นคุณครูทั้งเป็นนักเรียนหรือบุคลากรต่างๆนะคะ คงสำนึกถึงพระคุณต่างๆของบิดามารดานะคะ หรือปู่ย่าตายายหรือตระกูลของเราที่เรามีทุกวันนี้ เพราะเราเกิดมาจากความรัก เพราะฉะนั้นวันนี้และตลอดไปขอให้พวกเรามีความรักนะคะ ล้นหัวใจแบ่งปันกับผู้อื่นนะคะ
ยา ทรงพระเกษมสำราญราชหฤทัย พระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สถิตเป็นมิ่งขวัญ เพื่อชาวไทยทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีจิตเมตตาต่อกัน และดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกันอย่าง
ยิ่งคำอธิษฐานภาวนาสำหรับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นสมเด็จแม่และศูนย์รวมจิตของชนชาวไทยทั้งมวล ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
สร้างหญิงหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่ ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นจากบทกลอนที่ดิฉันได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ เป็นบทกลอนที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน คำขวัญประจำวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติคุณ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ในฐานะแม่ของแผ่นดิน รวมถึงเป็นการระลึกถึงพระคุณ และความรักของคุณแม่ทั่วประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ทั้งผอง เป็นมิ่งขวัญพระราชวงศ์คงครรลอง เป็นโพธิ์ทองเป็นร่มไทรไทยทั้งปวง เก้าสิบสอง พรรษามาตุราช ทรงงานชาติมิหวั่นไหวแม้ใหญ่หลวง สืบสานค่าป่ารักน้ำชื่นฉ่ำทรวง งามโชติช่วงศิลปาชีพประทีปชน สิริยศยิ่งแล้วแก้วของชาติ สิริราชยิ่งล้ำน้อมนำผล สิริถ้วนยิ่งล่าธราดล สิริล้นสิริกิติ์นิจนิรันดร์ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับทรวงเป็นแบบอย่างที่สร้างสรรค์ พระบารมีเคียงสง่าองค์ราชัน พระมิ่งขวัญของพระองค์ทรงพระเจริญ นางสาวสุภารัตน์ศรีนวลปาน ศึกษาธิการจังหวัดนครนายก ในนามของผู้บริหาร คณะครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียน Malasawanphittaya มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างประจักษ์แจ้งว่า ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงอุทิศทุ่มเทพระวรกาย กำลังพระราชหฤทัย และกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความเหนื่อยยาก ทรงรักและเอื้ออาทรต่อราษฎร ประดุจมารดาที่รักและห่วงใยบุตร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรีชญานุชถาวร รับหน้าที่เป็นพิธีกรกล่าวบทกลอนวันนี้ค่ะ มะลิหอมหอมวางข้างข้างปัก กลุ่นกลิ่นรักบริสุทธิ์ผุดผ่องใส แทนทุกคำทุกถ้อยรอยจากใจ เป็นมาลัยกราบพร้อมน้อมบูชา ที่พระคุณจากใครอื่นนับหมื่นแสน อาจทดแทนเปรยเปรียบเทียบคุณค่า แด่พระคุณ หนึ่งหยดน้ำนมมารดา ทั้งสามภพจบลา หาเทียมทัน ลูกไม่อาจเอ่ยแสดงแถลงไข หรือเรียงร้อยพจนา มาเสกสรร เพื่อบรรยายพระคุณนี้ ที่อนันต์ จึงตั้งมั่นกตัญญูตา ตลอดไป หนึ่งคำรัก ลูกรักแม่ แม้ค่าน้อย ต่างเพชรพลอยตีราคา ค่าไม่ได้ แต่แม่จ๋า รักที่หนึ่งของดวงใจ มิใช่ใคร ลูกรักแม่ แน่นิรันดร์
ขอบคุณค่ะ แม่คือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แม่คือคนที่ให้กำเนิดเรามา แม่อุ้มท้องเรามาตั้งเก้าเดือน แม่ต้องลำบากเจ็บปวดและอีกหนึ่งวันที่แม่แสนเจ็บปวด แต่กลับกลายเป็นวันที่แม่มีความสุข แม่ทำให้เราลืมตามาดูโลก ตั้งแต่เล็กจนโตเป็นวัยรุ่น แม่เฝ้าคอยสั่งสอนให้เป็นคนดี ตั้งใจเรียนหนังสือ และแม่ก็ให้ความรักอย่างจริงใจ แม้รู้ว่าสิ่งที่เคยทำผิดพลาดไปนับครั้งไม่ถ้วน แม่ก็ยังอภัยให้ลูกเสมอ ไม่โกรธลูก และยังมอบรอยยิ้มทั้งๆที่แม่ต้องเสียน้ำตา ความผิดของลูกไม่ว่าจะครั้งไหนร้ายแรงเพียงใด ในวันนี้ลูกประสบความสำเร็จทั้งการเรียน การงาน ได้มีโอกาสตอบพระคุณแม่ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้รับจากแม่ แม่คือผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แม่คือคนพิเศษสำหรับผม ผมรักแม่นะครับ อ้อมแขนของแม่ สุดแสนอบอุ่น
ให้ลูก แม่เปรียบเสมือนแสงอาทิตย์อุ่นๆในยามเช้า ที่ฝ่าฟันอุปสรรคจนได้ส่องแสงสู่พื้นโลก ซึ่งอุปสรรคเหล่านั้นก็คือมวลเมฆหรือหมอกต่างๆ ที่บดบังทัศนวิสัย แต่ด้วยพลังความเป็นแม่ พลังของความอบอุ่น ก็ยังส่องมาให้ลูกๆทั้งหลายเหล่านั้น ปราศจากความหนาวเย็นหรือความเงียบเหงา รักของแม่เป็นอัญมณีล้ำค่าที่ไม่อาจหาได้จากที่ใดในโลกใบนี้ เพราะไม่มีใครหรือไม่มีสิ่งมีชีวิตใดบนโลกใบนี้ที่จะเสียสละเพื่อที่จะดูแลเราได้เทียบเท่ากับแม่ของเราเอง ในยามที่ทุกข์ยากแม่จะโอบอุ้มและอุ้มชูเราให้สุขสบายที่สุด ในยามที่สุขสบายแม่จะคอยดูแลประคบประหงมเราให้ความสุขสบายนั้นอยู่ยั่งยืน ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญ ตัวแทนคุณแม่ในวันนี้นะคะได้กล่าวความในใจเล็กๆน้อยๆที่มีต่อลูกๆทุกคนค่ะ
ค่ะเรียนท่านจุฑาราชศรีเมืองปรานะคะท่านศึกษาธิการจังหวัดนะคะท่านทิเตอร์นงนภัสคณะครู และก็ท่านผู้ปกครองรวมถึงลูกๆนักเรียนทุกๆท่านนะคะก็ในวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นตัวแทนของผู้ปกครองในการถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่ มีกับการเลี้ยงลูกนะคะซึ่งก็อยากต้องต้องออกตัวก่อนนะคะว่าการเลี้ยงลูกของแต่ละบ้านแต่ละ แต่ละครอบครัวก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะก็เชื่อว่าคุณแม่หลายๆท่านก็สามารถเลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะในส่วนของดิฉันนะคะก็ ในช่วงแรกๆเลยนะคะที่ เด็กๆเนี่ยเขาเกิดมานะคะก็เขายังอยู่ในช่วงที่คุณแม่เนี่ยยังต้องทำงาน ทำผลงานวิชาการด้วยแล้วก็รวมไปถึงการสร้างทีมหุ่นยนต์ของโรงเรียนด้วยเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยก็จะต้องติดสอยห้อยตามคุณแม่ไปนอนกินอยู่ข้างๆสนามหุ่นยนต์หรือไม่ก็อยู่ที่โรงเรียนในทุกๆเสาร์อาทิตย์ซึ่งอันนี้ก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นคุณครูเนี่ยก็จะทราบได้เป็นอย่างดีว่าเราไม่ได้มีเวลาว่างมากมายเท่าไหร่นักนะคะ
รับฟังการแสดงชุดความรักของแม่ค่ะ
คุ้มเหตุภัยเพศพระขอ เทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลยนอนเสียเอ๋ยตื่นได้เชยชมกัน ห้องกล่อม ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ถวยเทพครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้า ดูแล ลูกเสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน ลูกเอ๋ยแม่จะเนยคำพรบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้ม ภัยเพศทุกขอ เทพเจ้าครองปกป้อง ดวงใจ เสียดวงหทัยของแม่ แม่อยู่ดูแล ฝันแน่นอนเถิดแม่ ลูกเอ๋ยแม่เฉลย วอนบุญครั้งก่อนแม่เคยทำมา ขอ บุญช่วยรักษา วอนไหว้บูชาให้มากมา ปกป้อง คุ้ม ภัยเพศ ขอเทพเจ้าครองปกป้อง ดวงใจ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงความรักของแม่นะคะ เป็นชุดการแสดงที่
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ ถ้ามีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมลีลาเพื่อเราโดยไม่เกรง ถ้ามีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เอง คิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา ถ้ามีใครสักคนที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายาให้เรา จะมีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุเลา ค่ำคืนที่เราไม่สบาย
ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี
มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภั
ปากบนว่าแสนระอา ว่าเราไม่ดีเท่าใคร
แต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่
จะมีใครสักคนที่ที่เราทดจับตา แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจเรา จะมีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุเลา ค่ำคืนที่เราไม่สบาย ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครขอไม่ดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้อภัย